จุดเปลี่ยน
ใช่
การตัดสินใจที่จะเอานวัตกรรมนั้น
ใช่ค่ะ
เข้ามาเนี่ยเนื่องจาก ก็คือ ครูอ่ะจริงๆแล้วมีความตั้งใจสอนมากเลย แต่ในทุกๆวัน เสียงครูจะดังขึ้น
อ๋อ
ดังขึ้นพร้อมๆกับเสียงเด็ก เสียงพี่นักเรียนที่ดังขึ้นในทุกๆวัน แข่งกัน
อ่า
ต่อสู้กัน แล้ว ในการประชุมหลายๆครั้งครูก็จะสะท้อนว่า ก็คือเด็ก ไม่ฟัง
อ๋อ
ไม่ตั้งใจเรียน เราจะมีวิธีการยังไงดีที่จะมาแก้ปัญหานี้ ก็หาวิธีการหลายๆวิธีการ แต่ที่เราเรียนรู้กันและทำกันแบบเดิมๆ
อืม
ก็คือ โดยใช้คำสั่ง
อืม
โดยใช้การหักคะแนน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ ทำได้ กับเด็กบางคน และเด็กบางคนก็ยังมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์มากขึ้น
อ๋อ
แล้วก็หาวิธีพิสดาร
<chuckles> หาทางหลบ
ในการมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เขาจะมี ความคิดสร้างสรรค์ ในเชิงลบ
อ๋อ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เมื่อเวลาผ่านไป ก็รู้สึกว่าโอ้ความรุนแรง ในปัญหามันมีมากขึ้น
อืม
ก็เลย ตอนนั้นช่วงนั้น อินเทอร์เน็ตอะไรเริ่มเข้ามาแล้วก็มันแพร่หลายมากขึ้นคลิป ใน YouTube
ค่ะ
ก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้น ก็ทำให้เจอนวัตกรรมของลำปลายมาศ ดูแล้วลำปลายมาศเนี่ย เขาเพิ่มเครือข่ายแล้วก็ เข้าถึงง่ายกว่า
อ๋อ
การเข้าถึงแล้วก็การ connection จะง่ายกว่า
อืม
แล้ว ลำปลายมาศเหมือนกับว่ามี แผนสำเร็จ คือครูไม่ต้องคิดมาก
อืมอืม
ซึ่ง ตรงกับความต้องการของครู แล้วมีการอบรมให้
อ๋อ
ทำให้ ครูได้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น
อ่า
แต่เมื่อเปรียบเทียบกับ นวัตกรรมที่ต้นแบบที่ของโรงเรียนอื่น
ค่ะ
เราต้องมาดีไซน์เอง มาคิดเอง ซึ่งตรงนั้นนะเป็นความยาก
อ่า
แล้ว เมื่อเกิดความยากเนี่ย มันก็เกิดความสำเร็จได้ยากเช่นกัน
เออใช่
คือ ในเรื่องนี้ในประเด็นนี้เนี่ย
ค่ะ
มันต้องเกี่ยวกับ mindset เนาะ
ค่ะ
mindset ของแต่ละคนโดยเฉพาะ
อ่า
ซึ่งผอ.เองเนี่ยเป็นคนที่มักจะเจอปัญหา ประจำ จึงมองว่ามัน ปัญหาคือส่วนหนึ่งของชีวิต
อ่า
มันคือปรากฏการณ์อย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วซึ่งตรงกับคำพูดของครูใหญ่เลย ครูใหญ่ก็บอกว่า ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้มีจริง มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไปแค่นั้นเอง
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทุกๆสิ่งที่ ผ่านเข้ามามันก็คือการเรียนรู้นั่นเอง
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะว่า เรา ก็คือจากโอกาสที่ได้ไปเรียนต่อปริญญาเอกเนาะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ ได้มุมมองจากนักวิชาการ
อืม
หลายๆคน แล้วก็ หลายๆสถาบันด้วย ทีเนี้ย อาจารย์เขาก็จะบ่มเพาะในเรื่องของ ทิศทางในการศึกษา
อืม
ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
อ๋อ
ให้กับพวกเรา
ค่ะ
ทำให้มุมมองในการมองการจัดการศึกษาเนี่ยกว้างขึ้น
อืม
แล้วก็มองเห็น แนวโน้ม ในอนาคต ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้น มาก เรียกว่า โอ้โหแบบ ถ้าเราตามไม่ทันเนี่ย เราก็จะคือจะล้าหลังอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น ถ้าเราสร้างเด็กกำแพงเพชรให้ รู้เท่าทันการศึกษาหรือว่าจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพเนี่ย ก็ถือว่าเขา ได้รับโอกาส ที่ สามารถที่จะเท่าเทียม กับ
อืม
เด็กใน จังหวัดที่มีความพร้อมมากกว่า ครูชัดเจนขึ้น
อ่า
ครูละเอียดมากขึ้น ปราณีตมากขึ้น แล้วก็พัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล
อ๋อ
เด็กที่เคยอยู่หลังห้อง
อ่า
ก็ได้รับการดูแล แล้วก็พัฒนา เราก็นำมาคุยในวง PLC ใช่ไหม
อ่า
ใน พี่ที่เป็นตัวจี๊ด
อ่าตัวจี๊ด ไม่ได้สอนแต่รู้จักทุกคน
ทำให้ครูทุกคนรู้จักเด็ก รู้จักพี่ๆทุกคนในโรงเรียน
อืม
เรารับผิดชอบร่วมกัน
ค่ะ
ไม่เฉพาะครูประจำชั้น
อ่าอ่าโอเค
เท่านั้น พอครูใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะยังไม่เข้าใจ
อ่า
ในนวัตกรรม ซึ่ง เขาก็จะใช้วิธีการเดิมๆในการสอนที่
ค่ะ
ในโรงเรียนทั่วไป
อืม
เช่นการใช้เสียง พฤติกรรมของ นักเรียนเองเขาก็เรียนรู้
อ่า
ถ้าครูไม่ได้ใช้นวัตกรรม เขาก็ท้าทาย โดยการ สร้าง
อ่าอ่า
ความปั่นป่วนในห้องเรียน
เพราะเด็กเขาพร้อมอยู่แล้ว
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มาแลกเปลี่ยนกันในวง PLC
อื ม
แล้วก็มีการ ให้ความรู้
อืม
บ้าง แล้วก็มีเขาจะมีทางลำปลายมาศมี ออนไลน์ระบบออนไลน์โซคู มีทั้งไปทั้งหมด
อ๋อ
แล้วก็เฉพาะครูใหม่ด้วย แล้วแต่โอกาส ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยในช่วง รุ่นต่อมาเนี่ย โชคดีที่ได้รับ สนับสนุนจากโครงการ TSQP เนาะ ก็ทำให้ งบประมาณไม่ต้องใช้มาก
อ๋อ
เนื่องจากครูมีน้อยเนาะมีประมาณ10คน เราก็รวม
อืม
1สัปดาห์เนี่ยครั้งเดียวเลย
ค่ะ
ในวันพฤหัสนะคะเวลา 16 นาฬิกา
ค่ะ
ถึง 18 นาฬิกา
อ่า
แต่ในช่วงแรกๆนี้ก็จะเลยเถิดนิดนึง คุยกัน
ยังไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจก็เลยคุยกันนานนิดนึง เลยไปทุ่มสองทุ่ม แต่ในช่วงหลังเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือจะกระชับเวลา
ค่ะ
จะรักษาเวลามากขึ้น
ทำ
เราจะเริ่มต้นจากการเตรียมสภาวะจิต
ค่ะ
การเตรียมสภาวะจิตเนี่ยเป็นการ เรียนรู้จิตศึกษา
อืม
เพื่อให้ครูใหม่ได้เห็นรูปแบบการทำจิตศึกษาของ ฟา ซึ่ง ฟาก็จะมี แผนจิตศึกษาตัวอย่างใช่ไหมมาทำในวง PLC เพื่อเตรียมสภาวะจิตของครู ซึ่งตรงนี้ ก็จะเป็นการเรียนรู้ จากปัญญาปฏิบัติเช่นเดียวกัน แล้วก็จากนั้น ก็จะเป็นการแชร์ ความงอกงาม
อืมอืม
ของพี่ๆแต่ละชั้นนะคะคุณครูประจำชั้นแต่ละ คนก็จะนำชิ้นงานมาแชร์ความงอกงาม เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจ
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะเอาปัญหามาพูดกัน ในประเด็นสุดท้ายเลย เพื่
อืม
อที่จะให้เขาเกิดแรงบันดาลใจก่อน เกิดใจฟูก่อน แล้วก็
ใจฟู ใจฟูได้ค่ะ โอเค
และสิ่งเพิ่มเติมนิดนึง
ได้ค่ะ
ส่วนใน ปลายภาคเรียน
ค่ะ
เพิ่งเริ่มต้นทำเมื่อปีที่แล้วเนาะ ปลายภาคเรียนเนี่ยเราก็จะมาถอดบทเรียน
อืมอืม
มาถอดบทเรียนร่วมกัน จะกลายเป็นแนวปฏิบัติใหม่
อืม
เช่น การ ถอดรองเท้า
อ๋อ
การเดินเข้าแถวอะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่เขายังปฏิบัติได้ยัง
อ๋อ
ก็มาวา
เหมือนว่า อ่าอ่า
งให้เหมือนกัน
อ๋อ
ให้เป็นทิศทางเดียวกัน
อ๋อ
เราจะมาคุ
อ๋อ
ยกันตอนปลายภาคเรียน
อ๋อ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็มันจะมี แนวทางแก้ไขหรือพัฒนาอย่างไรได้บ้าง การพัฒนาครูก็จะ เน้นการเรียนรู้จากปัญญาปฏิบัติเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ซึ่งได้จากการ พูดคุยกันในวง PLC ซึ่งจะทำให้ ครูได้เรียนรู้วิธีปฏิบัติจาก ครูรุ่นพี่ ครูที่อยู่มานาน แล้วก็นำสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยไปปฏิบัติในห้องเรียน แล้วนำมาคุยกันแลกเปลี่ยนกัน เนี่ยเป็นวงจร คุณภาพ อย่างต่อเนื่อง
อืม
และทำให้ เกิดการทำงานเป็นทีม เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยจะไม่มีใครเป็น ผู้นำ ในทุกๆงาน แต่จะผลัดเปลี่ยนกัน ทุกคนจะได้รับโอกาสในการเป็นผู้นำผู้ตาม ในการทำงาน ทำให้การทำงานเป็นทีมเนี่ย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วครูเขาก็จะได้พัฒนาตัวเองด้วย เรียนรู้ในการทำงานเป็นทีม ในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะคะ แล้วก็ได้ ใช้ นวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ การเปลี่ยนแปลงโรงเรียนทั้งระบบเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ย เมื่อทำไปหลายๆปีแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นกับผู้เรียน เขาเกิดความงอกงาม ทำให้ เราเนี่ย เกิด แรงบันดาลใจในการทำงาน มีพลังในการทำงาน ทุกๆวันที่กอดเขา ก็ได้รับพลังจากเขา ก็อยากจะฝากถึง โรงเรียนที่ อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะให้กำลังใจ แล้วก็บอกว่า ทิศทางการจัดการศึกษาในรูปแบบนี้ เป็น อีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เด็กได้เกิดการพัฒนาจริง แล้วเขาก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงในอนาคต ในฐานะที่เรา เป็นผู้จัดการศึกษา ก็คงจะไม่ ปล่อยโอกาสที่จะให้นักเรียนได้รับการพัฒนา อย่างถูกต้องถูกทาง แล้วก็พัฒนา เพื่อนำไปใช้ในอนาคตของเขาอย่างแท้จริงค่ะ